สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
มหรือว่า ชุดไทยประยุกต์แบบนี้นะคะ ก็บอกเลยนะคะว่า เวลาที่เราเป็นคนไทยเอกลักษณ์ของเราในความเป็นไทยก็คือผ้าไทย แล้วก็บอกเลยนะคะว่าร้านมาดามโรสเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องชุดไทย ชุดไทยที่ใส่เนี่ยเป็นชุดไทยประยุกต์นะคะ มันกึ่งแบบเขาเรียกอะไรอะกึ่งแบบผ้าไทยนะคะ แล้วก็มีทุกอย่างครบหมดเลย เพราะชุดไทยเนี่ยจะต้องมีสังวาลจะต้องมีเข็มขัด จะต้องมีสร้อยคอ จะต้องมีตุ้มหูให้เข้าชุด เพราะว่าคนไทยเนี่ยจะเป็นชาติที่ปาณีตเกี่ยวกับเรื่องของชุดไทย ก็วันนี้นะคะชุดไทยสีฟ้าต้อนรับวันแม่นะคะ ด้วยชุดไทยประยุกต์สีฟ้านะคะ เอาง่ายๆว่าเราทำแม้กระทั่งว่าเวลาที่เราจัดงานเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีแอร์นะคะ เมืองไทยอันนี้ค่ะ ลมแอร์จากพัดนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวผม insert นะแม่เดี๋ยวแม่ต้อง pose หน่อยนะครับ เดี๋ยวแม่ pose ได้เลยนะครับโอเค5 4 3 2หมุนได้นะแม่นะถ้าหมุนไหว โอเค ครับโอเคชุดต่อไปได้เลยครับ
อืม
ไปต่อ
ไป ท้ายรถหน่อย เสียดาย ไปท้ายรถหน่อย กูอึดชิบหายเลย อึดไหม
ต้องเลื่อนรถไหมคะ
อึดนะ
เลื่อนสิ
เอ้าเลื่อนเหรอ บีไปเลื่อน
เลื่อนมานะ
นก จริงๆนะ ที่เวลาเขาประกวดนะ พูดจริงๆนะ ดีกว่าใส่ชุดว่ายน้ำเด้ากระเด้าหน้ากระเด้าหลัง จริงๆนะ ถ้าวันหนึ่งมีเงินเหลือเฟือนะ จะจัดการประกวดนะ ไม่จำเป็นต้องโชว์หอย
อืม
ไม่จำเป็นต้องโชว์นม
ใช่
แล้วจะพูด
จริงอะแม่เอาชุดไทยแบบเนี้ยไปเดินแบบที่สุรินทร์
ไม่แล้วจะพูดทุกอย่างนะ แล้วจะพูดทุกอย่างในประเทศไทยว่า เลิกขายหอย เลิกกวนตีน
อืม
เลิกให้ต่างชาติพูด
ไลฟ์หรือเปล่า
เลิกเปลี่ยนผู้ชาย
ไลฟ์
ตายว้าย
ขอโทษ
ว้ายขอโทษ
ไปเลยนะ TikTok ด้วย
ขอโทษค่ะบอกขอโทษ TikTok กันเร็ว
ขอโทษค่ะ TikTok ลบเลย
อืม
ออกไลฟ์ออกขออนุญาต
อืม
เดี๋ยวก่อน
ออกก่อน สาวรุ่น200 300 คนนะ
ออกได้ไงอะ 200กว่าคนไม่ออก ก็บอกทุกคนนะไม่ได้
ขอโทษ TikTok
ขอโทษนะคะ TikTok ก็เป็นคนรุนแรงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าการที่เราหาเงินเองได้เนี่ยมันเป็นความภูมิใจมากแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเนี่ยเข้ามาประเทศไทยแล้วเห็นว่าผู้หญิงไทยเนี่ยง่ายมากมันเป็นอะไรที่มันแย่ที่สุดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แม่ ถ้างั้นน่ะให้แกไปใส่ชุดไทยประกวดเพราะมันคัดแค่ 8คนสุดท้ายเอง
ก็เลยขอเป็นแรงบันดาลใจว่า
ไม่ได้เยอะ
หาเงินให้ได้เวลาที่หาเงินได้แล้วเนี่ยเราจะมีความสุขมากแล้วความสุขนั้นน่ะมันคือความสุขที่แท้จริงที่เราเกิดมาแล้ว
ไทยสวยนะ ชุดสวย
เราต้องช่วยเหลือตัวเราเอง
แล้วมันเข้าคอนเซ็ปต์ด้วย
ก็
สวยเนาะ
อันนี้ก็ย้อนมานะคะการประกวดแต่ละครั้งเนี่ยทำไมอ่ะเราไม่ใส่ชุดไทยซึ่งเราเป็นคนไทยเราใส่ชุดไทยของเราแล้วก็ผ้าไทยเราประยุกต์เอามันจะมีเสน่ห์มากนะขอบอกสำหรับแม่ลี แม่ลีไม่ได้ขึ้นกับอะไรแม่ลีไม่ได้ไปเล่นละครแม่ลีไม่ได้ไปอยู่ช่องของละครแต่แม่ลีอยู่ใน TikTok ของตัวเองทุกวันนี้ละครก็ไม่เล่นเพราะอะไรเพราะเล่นดีผู้กำกับก็บอกไม่ดีไม่เอาเสียเวลา มามีช่องของตัวเองได้มีเงินใช้ได้มีอาชีพได้มีอะไรหลายๆอย่างได้สร้างตัวตนได้เป็นคนแก่ที่ไม่ เป็นภาระของใครแล้วก็ไม่ได้เก็บกดอะไรเพียงแต่มองแต่ละคนว่าการที่ต่างชาติเข้ามาแล้วต่างชาติเข้ามาแบบโอ้โหแบบว่าเสียหายอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกยังไงเราเป็นเจ้าของประเทศ อันนี้ก็เลยใส่ชุดไทยให้ดูว่าชุดไทยอ่ะก็เกาะอกได้ ชุดไทยก็ทำให้สง่างามได้ ชุดไทยก็ทำให้หุ่นดีได้
นั่งสวยๆนั่งสวยๆกับเก้าอี้
ทำไมอ่ะงงอ่ะดูดิชุดไทยของเราอ่ะเราเป็นคนไทยอ่ะ ทำไมอ่ะเอาง่ายๆว่าทุกประเทศอยากเข้ามาในประเทศของเราแล้วทำไมอ่ะเราเป็นเจ้าของประเทศอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาล่ะ มันมีอะไรหลายอย่างนะที่เราอ่ะควรจะทำแต่ไม่ได้ว่าอะไรใครเพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันทุกคนก็คิดว่าคนโน้นโง่คนนี้โง่ไม่มีใครฉลาดเท่าแต่ที่จริงอ่ะเขาฉลาดกันหมดเลยนะจะบอกให้ไม่ได้บ้านะ บ้าได้ไงจ๊ะมีสมอง หุ่นดี
ถ่ายรูปข้างนอก
แล้วก็มีอะไรหลายอย่างครบ
เอา
ก็เลยไม่ซีเรียสค่ะอันนี้อารมณ์รุนแรงไปหน่อยเนาะ
ไปด้วยเอาไปด้วย
<laughs> รู้สึกอารมณ์รุนแรงไปหน่อยนะเดี๋ยวมาไปตามมา
เอาพัดด้วยไหม
ฮะ
พัดเอาด้วยหรือเปล่า
เอาพัดมาด้วย
อะไร
ไอ้รองเท้าหนูอยู่ไหนเนี่ย รองเท้าหายไปไหนอะ
รองเท้าใคร
เท้านก
โอ้ยนี่ไง มีร้านนั้นเหรอ
ไม่เห็นรองเท้านกปะ ขอรองเท้าหน่อย ใช่ใช่ ขอโทษนะคะ
อ่า โอ้โห ยกยกทับให้ ทับอ่าโอเค อืม
ตาสู้แสงหน่อย
โอเคหนึ่งสองสามสวยค่ะโพสได้เลยโพสเลย แม่จะเปลี่ยนเป็นร่มบ้างไหม
ล่มมาอีกแล้ว
อือหือ
สวย งามมากแม่ แม่ก็คือแม่
โอ้ดีบอกแม่คันนี้ โอ้โห
เป็นตัวนะ
เออ
ร่มสูงนิดนึงพี่ดี
ขึ้นอย่างนี้สวยเออ
ยกสูงนิดนึงเออโอเคโอเคยก ถอยหลังมาหน่อย ยกสูงยก ใช่ยกสูงแล้วถอยร่มเข้ามาข้างหลังนิดนึงโอเค
อืม
แป๊บนึงนะคะ
สวยมากค่ะแม่
สวยค่ะ อ๋อแม่ถ่ายวิดีโอนะวิดีโอยังไงดี
เปิดไหมเปิดรถไหมอ่ะ
เดินไหมเดินไหมคะ
เปิดรถวิดีโอเดินป่ะเพื่อนเพื่อนเปิดรถ
เดินเดินเดิน
ฮะ
เพื่อนเปิดรถ
เออใช่
แล้วเพื่อน
ไม่ต้องนั่งดีกว่าแค่เดินไปเปิดประตูให้มันแบบ
ไม่ต้องนั่ง อ่า
อ้าขึ้นมาดีกว่าเนาะ
อ่าใช่
อ๋อแต่มันล็อกอยู่หนูล็อกอยู่ ฮะ
วันนี้ก็มาถ่ายนะคะ กี่คนนะพี่นกดูดิ
200กว่า
200 กว่านะคะ วันนี้ดูสิอย่าเหยียบผ้าไทยนะคะผ้าไทยสวยงามค่ะ
ขอโทษนะคะ โอ้ผม อีกข้างหนึ่ง โอเค
เปิดยัง อ่ะ
เอายังไงดีคะ
อ่ะอ่ะอ่ะถ่ายมาแล้วก็
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอ